สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube บอยบางบัวทองนะครับผม แล้วก็ Facebook บอยบางบัวทองครับเข้ามาให้กำลังใจกันได้กดกระดิ่งกดไลค์นะครับผมมาให้กำลังใจกันได้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับบอยอยู่ที่วัดกาหลงนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับผมวัดหลวงปู่สุดวัดกาหลง นะครับผมเกจิดังนะครับ นะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น เช่าวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่นะครับ มี ตั้งแต่ยันตะกร้อแล้วก็มีเหรียญนะครับผมจุดทำบุญนะครับ แปะทองอยู่ตรงนี้นะครับ อ่านะครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นช่วงสงกรานต์ก็มี ลูกศิษย์ลูกหามากราบหลวงปู่กันเยอะเลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูหลวงปู่สุดองค์ใหญ่นะครับ แล้วก็เสือ หลวงปู่เกิดปีเสือนะครับ ปีขานนั่นเองนะครับ นะฮะนี่ก็จะเป็น องค์หลวงปู่องค์ใหญ่นะครับ ก็จะมี ลูกศิษย์ลูกหามากันเยอะนะครับ ตรงนี้นะครับ คือ ที่ทำบุญนะครับ สรงน้ำพระนะครับ ขออนุญาตหลวงปู่เผยแผ่บารมีหลวงปู่ให้กับ ลูกศิษย์ลูกหานะครับผม ขออนุญาตหลวงปู่ด้วยนะครับ ด้านบนศาลานี้ก็จะเป็น เอ่อ อะไรนะ สรีระสังขารหลวงปู่นะครับ สรีระสังขาร หลวงปู่สุดนะครับ อยู่ด้านบน อยู่ด้านบนวิหารนี้นะครับผมอ่า พี่ๆท่านใดมานะครับ ผมก็ขึ้นไปกราบสรีระสังขารหลวงปู่ได้นะครับ ผมอยู่ตึกด้านหน้านี่เองนะครับผม นะครับ อยู่ข้างๆกับหลวงปู่องค์ใหญ่นะครับผมอ่า นะครับผม โอเคสำหรับ อี พี นี้ก็ พี่พี่ๆท่านใดนะครับผม เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆนะครับ ขอให้ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะครับ ผมเฮงๆรวยๆปังๆนะครับสำหรับ อี พี นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ